วันนี้วันเกิดได้ข่าวว่าวันเกิดกุนเชียง
เออ อวยอวยพรไว้หน่อย
ก็ขออวยพร อวยพรให้กุนเชียง
ว่า
มีคดีความก็ขอให้คดีความเนี่ย
อืม
นะครับถ้าสารภาพก็ลดโทษน้อยลง
อืม
แต่ถ้าไม่รับสารภาพก็ติดนานๆนะก็ขออวยพร
อืม ไม่แต่มันก็มีทางรอดนะถ้าถ้าคดีไหนมีผู้ต้องหาหลายคนอ่ะ
แต่แต่กุนเชียงเขาลืมไปหรือเปล่า
ฮะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเขาซัดทอดเขาหมดแล้ว
เราเราก็โยนกลับไปดิ
เออเราก็ยังงงอยู่นะว่าเอ๊ะเขาเป็นพวกเดียวกันยังไง
อ่า เขาเขาไม่รู้ข้างในในซองเป็นอะไรไม่รู้เลย
เออ เวลาไปไปให้การเขาซัดทอดเพื่อนเลยว่า
ไม่รู้ อืม
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้นำสืบพยานหลักฐานเป็นเท็จ
เหรอ เฮ้ยพูดคุ้นๆนะผมไม่ได้ตาม
ผมไม่ได้ทำนะ
ผมไม่ได้ตาม
อ้าวผมไม่ได้นำสืบพยานหลักฐานเป็นเท็จนะ
เฮ้ยพูดคล้ายๆใครอ่ะแถวกกอกอ่ะผมไม่ได้ตาม
ผมไม่รู้ใครเนี่ย อ่าแล้วก็อะไรรู้ไหม
หืม
อ่าเขาบอกกุนเชียงเป็นคนนำสืบ
เหรอ
เขาไม่เกี่ยว
เอาเอกสารที่เอาไปยื่นในใครอ่ะ
ก็กุนเชียง
อ้าวตายห่าเลยไง
ไม่ใช่เขา
เอาไหนเขาบอกว่ารักกันอะไร
ก็ผมก็ยังงงอยู่ว่าแล้วเป็นบัดดี้กันยังไง
อืม
ถึงเวลาให้การให้การโยนให้เพื่อนเลย
เหรอเอาแล้วเพื่อนก็โยนให้ให้เพื่อนเหมือนกันป่ะ
เออ เพื่อนก็โยนให้เพื่อนนะ
เหรอเอาตายห่านี่ยังไงเนี่ยอืม
เนี่ยผมยังงงเลยอาจารย์
อวยพรเขาหน่อยดิ
ก็เนี่ยอวยพรขอให้กุนเชียง
ขอขอให้อะไร
ขอให้ถ้าเกิดว่า
เออ
โดนคดีก็ขอให้ติดนานๆ
อ้าวอ้าวงั้นเป็นกันนะเหรอ
ถ้าสารภาพก็ลดโทษน้อยหน่อย
เหรอ อ๋อถ้า
ลดครึ่งหนึ่ง ก็เพื่อนโยนความผิดให้แล้ว
อ๋อถ้า เหรอแล้วเขารู้ไหมเนี่ยแต่ละคนไปให้การ
เขาไม่รู้
เหรอ
ไม่รู้เอาผมยกตัวอย่างคดีหนึ่งให้อาจารย์ฟัง
อืม ครับอืมอืมอืม
อาจารย์จำยูทูบเบอร์ที่ถ่ายคลิปวิดีโอตัดลูกบุกรุกป่าได้ไหม
อืม
มีกี่คนยูทูบเบอร์ในภาพอ่ะ
อ่าโอ้เยอะ
โอ้เยอะ
อ่า
แต่อาจารย์รู้ป่ะ
อืม
ผมขอเป็นพยานครับ
เหรอ
ผมขอสมัครใจเป็นพยานครับ
เหรอ
เออ
โอ้ตายห่าแล้วเนี่ย
ได้เหลือยูทูบเบอร์สองคน
ให้คุณพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ต้องต้องขับรถเข้ากรุงเทพไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องขับรถเข้ากรุงเทพนะ
แต่ผมรู้แต่ว่าพยานทุกคนเนี่ย สมัครใจเป็นพยานหมด
เหรอ
จริงๆตอนแรกเนี่ย
เอาเอาเอารูปอะไรมาชี้ยังว่าคนนี้แหละ
เรามี ใช่ จริงๆเนี่ยวันนั้น
เอารูปมาชี้คนตัดต้นไม้ใช่คนนี้ไหมเนี่ย
ตอนนั้นอาจารย์รู้มามีตัดมีตัดตรงคลอง
เหรอ
ห้าคน
เหรอ
มีตัดด้านหน้าอยู่สิบกว่าคน
เหรอโอ้
รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยเกือบสิบสามสิบถึงสิบห้าคนนะ
ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์
เหรอเออ
ร่วมกับคนดังข้ามคืนน่ะ
ตอน เหรอ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย
ตอนนี้กลับคำให้การ
ยูทูบเบอร์เหลือสองคน
เหรอ
โดนดำเนินคดี กับคนดังข้ามคืน
อ๋อ เหรอ
ที่เหลือเป็นพยานหมด
เอาตายห่าดิเอารูปมาชี้
เขาบอกคนนี้แหละเป็นคนเป็นเป็นคนที่ตัดต้นไม้
อ่าชี้ ใช่ใช่คนนี้ไหม โอ้โหชี้งี้
คนนี้เป็นคนที่ขุดหลุม
โอ้โห
คนนี้เป็นคนสั่ง
เหรอ
เออ
อ๋อแล้วนี่เขาชี้รูปหมดแล้ว
เป็นไง ชี้รูปหมดแล้ว
ตายห่าแล้วนี่ก็
ผมก็เลยผมก็เลยงงเอ้าตกลงยูทูบเบอร์วันนั้นกูแจ้งสิบกว่าคนนี่หว่า
อืม อืม อืม
ทำไมมันเหลือสองคน
ผมผมยินดียืนยันเลยนะครับ
เขาบอกว่าเขาขออนุญาตเป็นพยานครับ
เออ
เขาไม่ได้ไม่ได้ตัดครับ
ไม่ได้ตัด
เขาสั่งผมไปทำ
โอ้ผมถูกบังคับ
ผมถูกบังคับ
นี่ภาษากฎหมายเขาเรียกว่า อะไรเนี่ย innocent agent
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม เหรอ
ไอ้ที่ดึงดึงเนี่ยเขาบอกให้ผมช่วยดึงหน่อย
เออ โอ้ถูกบังคับ
เออเดี๋ยวถ้าไม่ดึงเดี๋ยวมันล้มทับ
เหรอ
ผมเลยต้องช่วยดึง
โอ้ตกลงเป็นพยานมาแล้ว
อ่ะ เป็นพยานหมดแล้ว
เอาตายห่าหรือทำไงเนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรเพื่อนรักไหม
เออนั่นดิ
เอฟ ซี เอฟ ซี เขาบอก เอฟ ซี
อื
ยูทูบเบอร์ตอนแรกเขาบอกว่าอะไรรักกันไหม
ม รักกัน
รักกันมาก
อืม
พอมีรายได้ทำไม
อืม
แล้วได้ได้แบ่งกันแต่ตอนนี้มีคดีความ
ครับ เออไม่ไม่ไหวไม่อยากแบ่งเลย
กูไปก่อนแล้วกัน
อืม
<laughs> กูไปก่อน
เออ ครับ
นะ
อืม
อันนี้พูดได้ฟังว่า ทำไมถึงเหลือสองคน
อืม
ให้รู้ไว้
ครับ
นะ
ว่า
เออว่า เวลารักกันอ่ะ
อืม
เมื่อมีรายได้
อืม
แต่เวลามีคดีตัวใครตัวมัน
ครับ ตัวใครตัวมันอืม
อ่านี่หลักหลักสัจธรรมของมนุษย์นะ
เหรอไอ้ทนายเขาหลายคนนะ
โอ้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออเหรอ
เรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวศิษย์วัดโซลินฟังฟังตอนจบ
อืม อืม
รับรองวันนี้มันแน่นอน
อืม
จารย์
อืม
ตกลงไอ้คดีที่ผมไปแจ้งความปทุมวันเนี่ย
เออ
วันนั้นเขาลงเลขคดีผมแล้วนะ
ไม่ เหรอ
ออกเลขคดีผมแล้ว
เฮ้ยเขาขำเลยนะไอ้ห่าคุณไปแจ้งใครอะขำนั่งเลยรถอะ
ผมแจ้งห้าคน
ไม่แล้วเขาขำมีคนหนึ่งขำอะ
ขำ ขำมากเนาะ
<laughs> ขำก็บอกขำ
โอ้
เฮ้ยคุณเห็นป่ะ
โอ้ยิ้ว
หัวเราะใหญ่เลย
โอ้ยิ้ว
เห็นไหมเออเฮ้ยมีคนไปแจ้งความมึงอะโอ้โหกูขำขำไหม
โอ้ยิ้ว อ่า ผมบอกตรงนะ
อืม
ไอ้ความขำของเขาเนี่ยนะ
อืม
มันคือความทุกข์ของเขาในใจ
เลย
อาจารย์ไปดูขอบตาเขาดิ
เออมันเป็นไง
โอ้โหหนาเตอะ
เลยเป็นอะไรอะ
เครียด
โอ้เพราะอะไร
เครียด โดนแน่
ไม่คุณไปแจ้งไว้หลายที่แล้วเกินเนี่ย
ผมไม่ได้แกล้งเขา
ไม่ไม่ไม่อะไรภาคอะไรอะไรอ่าซุปแบนอะไรก็มีไหมอ่ะ
โอ้ยนั่นคดีที่หก
ก็นั่นแหละคุณไป
ไอ้ที่ปทุมวันคดีที่เจ็ด
คุณจะไปล้างแค้นเขาทำไมเขาบอกคุณกลั่นแกล้งตามล้างตามเช็ดเขา
ผม ไม่เขาผมสงสัยอย่างหนึ่ง
เออ
ผมเห็นตอนที่เขาขำเขาบอกว่าอะไรไหม
ขำ
เข้ามารถสองคัน
เหรอ
เอ๊
เออ
ผมจำได้ว่า
อืม
เขามีรถอะไรว่ารถอะไรอันพาด
เอาผัดเออ
เขามีทั้งป้ายแดง
เออ
รถตู้ป้ายแดง
โอ้รวยนะอืม
แล้วก็มีรถอะไรวะรถ บี เอ็ม
โอ้รวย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 
บี บี เอ็ม เมียขับอะไรนะปอร์เช่
เออ
ถ้าที่ผมรู้นะ
เหรอ
เออเมียขับปอร์เช่
นี่คุณเห็นเห็นรูปมาแล้วเนี่ย
ที่ผมเห็นรูปนะเมียขับปอร์เช่
เหรอ แล้วถือถุงอะไร
ถือถุง handmade
ไอ้ไอ้นั่นแบบก็
อะไรวะ
เอ่อไอโฟน
ไอโฟน
สามสี่ถุงเลย
อ่าแล้วก็นาฬิกาเรือนเท่าไหร่
โอ้โหเจ็ดแสน
อ่า
เอ่อหัวเข็มขัด
หัวกำขัดนี่โอ้โหเป็น
เฮอร์เมส
เป็นหลายตังค์อ่ะ
กางเกงในอะ
เก่งนะไม่รู้ไม่ได้ดูอ่าแต่อาจารย์รู้ไหมว่า
เหรออืม
คนเราแปลกนะ
อืม
นั่งรถปิกอัพ
เหรอ
มันนั่งรถปิกอัพ
มันอาจจะเล่นบทเจมส์บอนด์อะไรหรือเปล่ามันต้องมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมคุณฟังคลิปเขาไหมอ่ะ
ผมฟังอยู่
มันต้องมีอะไรนะ
เขาบอกว่าต้องใช้เหลี่ยม
เหลี่ยมโอ้โห
เหลี่ยมโอ้โหอันนี้ต้องเหลี่ยมเลย
เหรอ
ถ้าไม่เหลี่ยม ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
เออเหรอโดนจับกลางทางแน่
เออเพราะว่า อ่าเพราะว่าเขาจะจับผมอ่ะ
อ่า เออ
ผมเลยต้องใช้เหลี่ยม
เออก็
ทำยังไงก็ได้ต้องให้ ต้องให้ลูกความผมเนี่ย
อ่าผมผมทางเข้าอยู่ทางเข้า
อ้าวให้ให้มา
แล้วให้ผู้สื่อข่าวลุม
แล้วหาลุงมาลุมลุมผมแล้วผมก็ดึงเชงไว้
ดึงดึงเวลาไว้ อ่า
เพื่อให้อะไรให้ความสนใจไปที่ผม
อ่ะ อ่า
และให้พวกพวกเขาเขาออกทางออก
อ่า อ่า
อ่าเห็นไหม
อ่าแล้วก็เดินก้มหน้าไหม
ก้มหน้า
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาผ้าพันคอ
วง วงจรปิดอะไรต้องดูไหม
ต้องโอ้ยมันดูไม่ทันแล้ว
เหรอ
ปิดหน้าปิดตา
อืมเอ๊ะนี่เขาเขาเขาสุจริตนะเขามามอบตัวเนี่ย
ก็ผมเห็นไอ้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 นั่นไอ้หิวแสงคนหนึ่งอะ
เออ
ไอ้หิวแสงคนหนึ่งที่ไม่มีคดีความเนี่ย
เออ
ที่ไปถ่ายรูปอะไรอามงอาม่าเนี่ย
เออ
เออนะหิวแสงเนี่ย
อืมเออ
บอกว่าเอ้ย ไม่ผิด
เออ
ตกลงเป็นศาลหรือไงวะ
อืม
ถึงบอกไม่ผิด
ครับ
มีหน้าเขาถึงไม่จ้างทำคดี ถึงได้ไม่มีงานทำ
อืม ครับ
เออนะ
อืม
เดี๋ยวคนหนึ่งศิษย์วัดสลิดไอ้นี่หนักหน่อย
เหรออืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนักหน่อย
ครับ
เขาบอกว่าเข้ามารถสองคัน
อืม
อีกคันหนึ่งเป็นมิลาด
เขาบอกเขาจะไปไหนมาไหนก็เรื่องเขาจะไปทำไมล่ะเอาผ้ามาเพิ่มมาตัดมาติดมาต่อ
มิลาดเนี่ยมัน มันมาคนเดียวแล้ว
อืม
แล้วเขามารถอะไร
เอ๊ะคุณมิลานเนี่ยเขารู้จักกับเอ่อผู้ต้องหาเหรอ
คนก็เขาเรียกว่าคนสมุทรสาคร
เหรอ
ผมรู้ว่าคนสมุทรสาคร
เฮ้ยไม่ใช่เห็นเห็นบางคนเดี๋ยวนี้เขามาอยู่กรุงเทพนะ
ไม่เอางี้มา
อืม
พอดีมียูทูบเบอร์คนหนึ่ง
อืม
ชื่อหนูนา
เหรอ
ขออนุญาตเอ่ย
โอ้
แกก็ร้อนตัวเพราะว่า
เออ
คนไปว่าแก
เออ
จริงๆไม่เกี่ยวกับหนูนาเลยเรื่องเนี้ย
ไม่เกี่ยวเลย
หนูนานี่ไม่เกี่ยวเลยที่เป็นยูทูบเบอร์กอกๆคนละเรื่องเลย
อืม อืม
โอ้โหมิลาดนี่ไม่ใช่หนูนา
ไม่ใช
อัน่นี้บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่หนูนานะ
เอออย่าไปใส่ร้ายเขา
อ่า คนนี้เขาหนูพุก
เหรอ
หนูพุก
โอ
ไม่ใช่หนู้นาคนละหนูอ่าคนละหนู
เหรอ เออ แล้วเขาเป็น เอฟ ซี ลุงอะไรป่ะ
ผมไม่รู้หรอก
เหรอ
แต่ผมรู้แต่ว่าหน้าตาสวย
เหรอ
สเปค
เหรอ
อ่าสเปค
อืม
นะเนี่ย ผมสงสัยมากเลย
ครับ
แล้วมารถอะไร
อืม
อีกคันหนึ่งมารถอะไร
นั่นน่ะสิ
เออเนี่ย ตกลงผิดไม่ผิดจาน
หืม
ผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ผมรู้แต่ว่าออกหมายเรียกไปแล้ว
ออกไปแล้วอ่ะ
ออกไปแล้ว
โอ้แล้วนอนหลับเหรอ
ไม่รู้ออกหมายเรียกไปแล้วห้าคน
โอ้โห
ทีนี้มันยังมีอีกสองนะ
เออ
ไอ้คนที่ อะไรนะอะไรวะไอ้ไอ้ชอช้างอะไร
อืม
ไอ้ชิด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 เนี่ย
เหรอ
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยนะเออ
เอาเหรอเอาใกล้แล้วใกล้เออ
ไอ้เนี่ยคนหนึ่งแล้วก็มีคนหนึ่งใส่แมสอ่ะ
เออ เหรอ
เออไอ้เนี่ยผมกำลังให้เลือกอยู่
เหรอ
จะเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหา
เออแล้วแต่ความสมัครใจ
ถ้า น่าแต่ความสมัครใจ
อืม
เพราะถ้า จะเป็นพยานก็เป็น
ครับ
ถ้าไม่เป็นพยานเดี๋ยวผมก็ไปแจ้งเพิ่มอีกสอง
ก็ต้องเตรียมโฉนดไว้สิ
เป็นเจ็ด
เฮ้ยแต่อย่าเอาป่าสงวนมาประกันตัวนะไม่ได้นะตรงนั้นนะตรงนั้นป่าสงวนเนี่ย
ไม่ต้องไม่ได้ ป่าสงวน
เออไม่ใช่ว่ามา
แต่นี่บอกให้นะ เนี่ยชิดชิดเนี่ย
อืม ครับ
ให้เป็นพยาน
เหรอ
นะแต่ถ้าจะเลือกเป็นผู้ต้องหาก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่ชอบแบบไหนก็แล้วแต่
ชิด ชิดชิดกับที่ใส่แมสอ่ะอ่าผมไม่รู้หรอกในหลักฐานหลักฐานมันชัดเจน
อืม อืม เหรอ
ชัดเจน
อืม
ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้โห
เนี่ยไอ้คนการไลฟ์สดของพวกเราเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นดาบสองคมนะ มันก็เป็นหลักฐานทาง
อืม ไม่เราพูดความจริงไม่ได้กลัวเนี่ย
เออเป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
เราไม่เราต้องใช้เหลี่ยมเลิมเลยไหมเหลี่ยมเหลี่ยม
ไม่มีเหลี่ยม เราเพราะหัวเรากลม
เหรอโอ้โห
เพราะหัวผมล้านผมกลม
เราเหลี่ยมมากจนกลมแล้ว
ไม่มีเหลี่ยม
เหรอ
เหลี่ยมไม่มี
เราไม่ต้องเหลี่ยมเลิมเลยนะอ่า
มีน้อยมีน้อยมีน้อยเพราะว่าเราเหลือน้อยแล้วเพราะอะไร
อืม
ผมน้อย
ครับ
อ่าอันนี้ดูไว้ดีนะ
อืม
ออกหมายแล้วนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวดูว่า
ครับ
จะเป็นยังไงนะผลการจบ
อืมเดี๋ยวเห็นก็บอกไอ้ที่ไปแจ้งอะไรพาตู้หาหนีอ่ะ เดี๋ยวก็จะแจ้งความจับคุณนะ
โอ้โห
กลั่นแกล้งผู้อื่น
จาน
แจ้งความเท็จอ่วม
กล่าวโทษ
อืม
เรามาคุยเรื่องกล่าวโทษหน่อย
ครับ
เวลาที่เราไปกล่าวโทษใครเนี่ย
อืม
ตามกฎหมายถือว่าไงอาจารย์
ก็เป็นการไปเล่าข้อเท็จจริงให้พนักงานสอบสวนฟัง
อ่ะ อืม
ผิดไม่ผิดก็ขึ้นกับพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาหรือไม่
นะเกี่ยวอะไรเราอ่ะ
มันไม่จำเป็นจะต้องจบกฎหมงกฎหมายอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็อัจฉริยะก็ไปกล่าวโทษมาหลายคนยัง
ผมกล่าวโทษจนออกหมายจับได้อ่ะ
เรากิกเป็นเป็นอาชีพอะไรมั้งทนายมีไหม
อาชีพทนายความ
เหรอทนายยังโดนออกหมายจับเลยอ่ะ
อาชีพ อาจารย์อาจารย์บอกไหมตำรวจ
ตำรวจ
ข้าราชการฝ่ายปกครอง
ครับเออ
ทนายความ
ทนาย
โดนออกหมายจับทั้งนั้นแหละ
เหรอโอ้โหแล้วเขาขำไหม
อืม หายขำเลย
เหรอ
ไม่ได้ว่าขำธรรมดา ขำกิ้ง
อืม ขำกลิ้งเลย
อ่าขำกิ้ง
คือการไปกล่าวโทษนะครับพี่น้องประชาชนมันไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางกฎหมายหรอกเขาแค่ไปเล่าความจริงมีพยานหลักฐานก็ไปให้ตำรวจเขาแค่นั้นน่ะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่มาโดนเรื่องอะไรไอ้แจ้งความทุ่งความเท็จอะไรไม่มีอะไรสาระ
โอ้โหอาจารย์จะบอกว่าอะไรสาระ
ครับ อืมครับ
ต้องบอกนะจ๊ะ
อืมนะจ๊ะ
เออนะจ๊ะ
เออแล้วก็ใครที่จะมาแจ้งความอัจฉริยะก็เป็นไงให้มาแจ้งได้เลยไหม
โอ้โหไปไปแจ้งเลย
เออ
ผมรู้นะ
อืม
ผมได้ข่าวมานะ
เอ้เขาบอกมีกองเชียร์เนี่ย
มีกองเชียร์บอกว่า
ไลฟ์สดทุกวันเลย
ให้ป้าแต๋น
เออ
ให้ลุงพลไปแจ้งความผมแต่ผมรู้ว่าสองคนนี้เขาไม่เอา
เอ อ เออ
เขาบอกเขาไม่เอาแล้ว
ไม่ของเก่าก็เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ของเก่าเขาแย่อยู่แล้ว
เออ
แจ้งผมคดีเดียวไปไง
ครับมามาได้ตลอด
มาได้ตลอดเวลาแต่ผมบอกนะครับว่าการกล่าวโทษเนี่ย
อืม
ผมยืนยันว่าผมกล่าวโทษไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
อย่างที่ผมไปกล่าวโทษเขาเนี่ยเรื่องเรื่องเงินบริจาค
เออ ครับ
เขาไปให้บัญชีเขา
ครับ
อ่าส่วนที่คุณบอกว่ามีคนเอาบัญชีคุณไปบริจาคไอ้เปิดรับบริจาค
เออ คุณไม่รู้
คุณไม่รู้
เออ
แล้วคุณเบิกเงินทำไม
มันไม่รู้เนี่ย
อ่าแล้วคุณเบิกเงินทำไม
ก็เห็นมีเงินอยู่ก็เบิกมาใช้เออ
ก็ไม่รู้คุณก็ต้องไปแจ้งเอาก็ผมมีพยานอ่ะ
อืม ครับ
พยานเขาไปยืนยันว่าคุณเป็นคนให้บัญชีเขา
เนี่ยก็แค่นั้นนะ
ก็แค่นั้นเมื่อเมื่อพนักงานสอบสวนบอกว่า
เออ ไม่ฟ้อง
หลักฐานไม่พอฟ้อง
ก็ไม่ฟ้อง
ก็ไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้อง
โอ้ยเท็จตรงไหนอ่ะ
อ่า
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อันนี้คือประชาชนต้องรู้
เออ
คดีชิงทรัพย์
อืม
ทำร้ายนักข่าว
น้องฟ้า
น้องฟ้า
อมรินทร์ทีวี
ที่บอกว่าหลุดหลุดหลุดเนี่ย
เออ
ไอ้หลุดเนี่ยกางเกงหลุดกับเสื้อหลุด
เออ อ่าฮะ
เรื่องจริงเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชน
ครับ
คดีที่ตำรวจสั่งฟ้อง
ครับ
ข้อหาอะไร
ทำร้ายร่างกายละหูโทษอืม
ทำร้ายร่างกายนักมวย นะกับชิงทรัพย์
อืม
พนักงานอัยการมีความเห็น
ครับ
สั่งฟ้องเฉพาะคดีทำร้ายร่างกาย
ละหูโทษ
อ่าแต่ว่าไม่ฟ้องชิงทรัพย์
อืม
ยังไม่จบนะครับ
อืม
ไอ้ที่บอกหลุดหลุดนะไอ้แฟนคลับอะไร
ครับ อืม
นะลุงพลเนี่ย
ครับ
ไอ้เพจเนี่ยนะ
อืม
ผมบอกให้เลยมั่ว
อืม
เขาต้องไปส่งไปที่อัยการ
ผู้บัญชาการ
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
เออ
นะถึง
ทำความเห็นแย้ง
ทำความเห็นแย้งหรือไม่แย้ง
เออยังไม่จบ
ถ้าเขามีความเห็นแย้ง
อืม
ต้องไปจบที่ไหนกัน
เอออัยการสูงสุด
อัยการสูงสุด
โอ้ยเป็นไงอีกยาวไกลไหม
อีกยาวไกล
โอ้โหก็นอนไม่เคยหลับเลย
อ่านะดังนั้นคดีนี้ยังไม่จบ
อืม อืม
ให้ถ้าความถ้าภาคสีไม่แย้ง
อืม
ถึงจะจบไหมอาจารย์ถึงจะจบ
ครับใช่เนี่ยอืมแล้วแนวโน้มจะแย้งไหม
อ่านี่ ไม่รู้แย้งไม่แย้งแต่ผมบอกให้ก่อนว่าอย่าหลอกดาว
อืมครับ อืม
นะ
อย่าหลอกดาวนะอืม
อย่าหลอกดาว ศิษย์วัดเส้าหลินอย่าหลอกดาว
เอ๊ะมีอะไรก็น่าจะพูดให้หมดนะ
เขาพูดไม่หมดไงเขาพยายามโชว์ให้เห็นว่าตัวเอง
เหรอ อืม
power
เออ
power เยอะ
รุดชนะ
หลุดแน่ชนะแน่
เอออืมแล้ว
ถ้าบอกว่าติดแน่
เออใครจะจ้างอ่ะ
ผมใครจะจ้างอาจารย์ไม่มีใครจ้างแต่ผมบอกให้ความรู้ประชาชนนะครับว่า
เออ อืม
ตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องอยู่ที่ว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรแต่ละภาค
เออ
จะแย้งไม่แย้ง
ครับ
ถ้าแย้งไปที่จบที่อัยการสูงสุด
โอ้ยอีกนานเนี่ย
อีกนาน
อืม
ผมถึงบอกว่าอย่าหลอกดาวนะอย่าหลอก
อืม
เอฟ ซี
อืม
บังเอิญ เอฟ ซี ที่นั่นส่วนมากอะไรไหม
โอนไว
โอนไว
อืมช่วงช่วง
แล้วก็เชื่อคนง่าย
ช่วงนี้ยังโอนไหม
ไม่รู้โอนไม่โอน
อืม
นะแต่มีคนได้เยอะ
เหรอ
อ่ามีคนได้เยอะ
นี่คนรวยนี่ตกลงเป็นใครอะผู้ต้องหาหรือว่าใคร
ผมไม่รู้หรอกแต่ที่รู้แน่ทนายรวย
เหรอ อืม
นะจ๊ะ
ครับอืม
อืม นี่นี่นี่บอกให้รู้นะ
ครับ
อ่าผมบอกให้รู้ก่อน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย นะเรื่องพวกนี้
ครับ
นะครับ ถึงบอกว่า อย่าไปเชื่อมาก
อืม
ตอนนี้จะไหวไหมเนี่ย
หืม
เจอค่าเสียหายทางแพ่งอีก
โอ้โหสองล้านเนี่ยได้ข่าว
อ่า
โอ้โห ไม่แล้วก็เขายังมีเงินเหลือเยอะไหมผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะ
อืม เหรอ
เหลือน้อยแล้ว
ก็สองล้านเนี่ย
สองล้านค่าทนายความอีก
โอ้โห เออทนาย
ปฏิทนายความนี่นะผมจะเล่าให้ฟัง
อืมเฮ้ยทนายเขาว่าความฟรีนี่เขาบอกอ่ะ
ทนายภูธรเนี่ยนะ
อืม
ว่าความคดีไม่เกินห้าหมื่นหรอก
ห้าหมื่น
อืม
อืม
แต่ส่วนมากมันจะมีอันนี้
พวกอะไร
ค่า entertain
อ๋อ
ค่า entertain เยอะมากกว่าค่าทนายความ
โอ้เลย
นะ ผมผมไม่เชื่ออยู่อย่างนะอาจารย์
อืม
คนเราเนี่ยจะพาเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
เหมือนเหมือนผมเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ
อืม
เด็กสุราษฎร์ธานี
ครับ
ตอนสมัยผมโดนคดี
อืม
เมื่อเก้าปีที่แล้ว
อืม
ผมก็ถูกทนายหลอกแดกอะ
โอ้โห
พูดภาษาหยาบๆครั้งแรกก็ห้าหมื่นเก็บเงินสดไป
อืม ครับ อืม
แล้วก็บอกแล้วเสือกไปทะเลาะตำรวจ
อืม
อ่ะกูซวยแล้ว
เออข้อหาเพิ่มอีก
ก็หาเพิ่มอีก
อืม
นะคนที่สอง
อืม
เจ็ดหมื่น
อืม
ก็สุดท้ายก็ไปรับสองฝั่ง
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็มีสองคดีก็แสนกว่าบาท
อืม
ก็ได้มาครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะ ผมถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อมาก
อืม
บางทีเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยเราเราเชื่อว่าเราไม่มีความรู้กฎหมาย
อืม
บอกยังไงเราก็เราก็เชื่อ
ครับ
ใครบอกว่าเฮ้ยกูช่วยแน่แน่
อืม
กูกูซื้อสามารถซื้อสำนวนได้เว้ย
เหรอ
เออกูสามารถทำให้มึงกูมีเส้นสายเว้ย
ก็เห็นทนายบางคนเขาบอกเขาเห็นหมดแล้วสำนวนอ่อน
เออ เออผมไม่รู้
หมายจับก็ออกไม่ได้ต้องไปเอ่อปรึกษาองค์กรอื่นเขาพูดขนาดนั้นเลย
ใช่ เขารู้มากขนาดนั้นเนาะ
โอ้แสดงเขาเข้าถึงเนี่ย
อืมนี่ผมเล่าให้ฟัง
อืม อืม
คดีบุกรุกป่าสงวน
อืม
ผมไปเห็นป่าไม้ชั่วคนหนึ่ง
ครับ
ป่าไม้ชั่วคนเนี้ย
อืม
เคยถูกให้ออกจากราชการอาจารย์
อืมอืม
นะ
ครับ
เคยถูกให้ออกราชการแล้วก็ได้พรบล้างมลทิน
อืม
ถึงกลับมาได้
เออ
อืม ก็มีคนหนึ่งเนี่ยนะ
อันนี้เล่านิทานเนี่ย
อันนี้เล่านิทาน
เล่านิทาน
มีทนายคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ศิษย์วัดเส้าหลินเนี่ย
เออเป็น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 ทนายอยู่ในนิทานนี่ไง
อ่านี่นิทานนิทาน
นิทานไม่ใช่เรื่องจริง
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องสมมุติ
เออเป็นเรื่องสมมุติเออคุยกันแบบให้เราคลายเครียด
อ่าคือ เขา เขาก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
สามารถช่วยหลุดคดีได้
ทำไง
ไปซื้อข้อมูลได้เว้ย
อ๋อ
มีป่าไม้ชั่ว
เหรอ
มาชี้แนวทาง
อ๋อ
ให้สู้คดีได้
บอก ให้สู้ว่า
หนึ่งที่สคหนึ่ง
โอ
ม้ติครมสี่หนึ่ง
เหรอ
แล้วก็มติอ่าคทช
อืม
ปีห้าเจ็ด
ครับ
สบายมาก
อืม
แต่ไม่ต้องมี
อืม
budget
เหรอ
มี budget
น่าจะสักประมาณทักในนิทานในนิทาน
โอ้
นิทานเรื่องนี้
อย่างน้อยๆก็เท่ากับหัวละเท่ากับหัวผมเนี่ย
เหรอ ล้านหนึ่ง
อย่างน้อยก็ต้องเท่าหัว
อ๋อนะ
นะอืม
อืม
อาจารย์จ่ายปะ
อืม
ถ้าหลุดอ่ะ
ไม่แน่นะถ้าถ้าถ้าคนคนที่ทำผิดนะเออ
อ่า ผมจ่ายอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นผมต้องผิดนะผมรับสารภาพนะ
ไม่ผมไม่รับอ่ะ
อืมทำไม
ก็ตอนนั้นผมเหมือนผมเมื่อเก้าปีก่อน ผมก็โง่ไง
อืม ครับ
ผมก็จ่ายตังตังไปดิมึงบอกว่าชนะแน่กูจ่าย
อืม ครับเออ
ก็ถูกหลอกอ่ะ
หลอกอีก
หลอกอีก
อืม
อ่าสุดท้ายว่า ตอนหลังเราเริ่มเรียนรู้กฎหมาย
อืม
อ่าเฮียหลอกกูนี่ว่า
หลอกอีกแล้วอืม
อ่ากูโดนหลอกอีกแล้ว
อืม
นะแต่ใครรวย
ครับ
ทนายรวย
อืม
อันนี้คือนิทานเนาะ
ในข่าวไม่ใช่เรื่องจริง
นิทานนิทานไม่ใช่เรื่องจริง
นี่คุ้นๆเหมือนพวกไอ้คดีพวกลดโทษยาเสพติดร้อยสิบสองนะ
ใช่เหมือนกันเลย
เสียเงินไปแล้วปรากฏว่าไงโทษเท่าเดิม
ไม่ได้ไม่ได้ ได้เพิ่มโทษไม่ใช่ลดโทษ
อืม เออ ครับ
ได้เพิ่มโทษ
อืม
เนี่ยคือเราเล่าสู่กันฟังว่า
ครับ
บางครั้งเนี่ยนะถ้าเป็นผม
อืม
ทำผิดนะ
อืม
สารภาพดีกว่า
อืม
โทษจำรอ
บุกรุกป่าสงวนหรือไม่เนี่ยมันชัดเจนไม่ยากนะ
มันมันมองชัดอะ
ก็แผนที่ทางอากาศก็ชัดแล้วจะไปสู้อะไรสู้สู้ไง
อาจารย์อย่าลืมนะ ตอนนี้เนี่ย ไอ้ที่เป็นเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
ว่าเป็นเป็น buddy กัน
อืม
มีรายได้แบ่งกัน
อืม
พอมีคดีความ กูเป็นพยานดีกว่า
ก็แน่นอนเนี่ยใครจะมาติดคุกอะนะเออ
อ่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะบอกว่า
อืม
พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า คดีคนรวยกับคนจนเนี่ยที่ผมผ่านมานะ
อืม
คนรวยเนี่ยแค่กระแอม
อืม
<coughs> ตำรวจตำรวจนะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ
อืม อืม
เฮียครับเฮียครับ
อืม
น้ำชาน้ำชาน้ำชา
อืม
เฮียครับ
อันนี้อันนี้นิทานนะ
นี่ทานนี่ทานเฮียครับเฮียครับกาแฟครับกาแฟ
นิทาน อืมอืม
เพราะเฮียเขาไอไอ
อืม
แต่เวลาคนจนไป
อืม
เฮ้ย
อืม
เอากุญแจมือมาดิ
อืม
ใส่เลย
อืม
เอาเข้าห้องขังก่อนเดี๋ยวค่อยสอบ
อ๋อ
แต่เวลาเฮียมา
อืมอืม
เฮียใส่เครื่องประดับเยอะ
อืม
เฮียครับเฮียเชิญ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 
อืมอืม
เฮียเชิญครับเฮียเชิญ
ครับ
นั่งนั่งก่อนเฮีย
อืม
ของเฮียไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวเฮียเซ็นชื่อก่อน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเฮียกลับเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวให้ทนายเข้ามาทำคำให้การให้ผมก็ได้
อืมหรือจะให้ผมไปสอบที่บ้านก็ได้
นะเฮียพร้อมเมื่อไหร่ หรือหรือเฮียจะให้ผมไปสอบที่ร้านเฮียก็ได้หรือจะตรงไหนเฮียบอกมา
อืมอืม อืม
เดี๋ยวผมไปบริการถึงที่นะแต่พอคนจน
ครับ อืม
พูดยังไง
อืม
เสียงดังยังไง
อืม
ได้ยินไหม
อืม
ไม่ได้ยินนะนี่ชีวิตของคนจนกับคนรวยต่างกัน
อือฮึ
คดีคนจนคนรวยต่างกันผมนึงบอกว่ามันมันประเทศไทยนะ
ครับ
มันถึงเป็นแบบนี้
อืม
เป็นไงอัจฉริยะเปิดเพจชมรมอาชญากรรม
อืม
ถูกถูกปิดเพจ
อืม
เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ
ครับอืม
อะไรน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
อืม ก็นี่ไง
เพจหลักล้านเป็นไง
เออ
ค้าอาวุธ
โอ้
<laughs> ปิดเพจเพราะค้าอาวุธ
ครับ
ทำไมค้าอาวุธทำไมมึงไม่จับมันวะ
อืม นั่นน่ะสิ
เออแล้วไปปิดเพจเขาเออ
ครับ หลักล้านเลย
ตกลงนะจ๊ะมันมีด้วยเหรอ
อืมนั่นน่ะสิ
เออเพจหลักล้านถูกปิดเพราะอะไรค้าอาวุธ
อืม อืม อืม
กูก็งงกับประเทศไทยใช่ไหมอาจารย์
อืม
อัจฉริยะกูกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ เห็นแล้วปวดหัว
อืม